สมปองควรวานเจ้ามันที่จางตาย มาเจ้าจงคืนเมื่อตาย อยู่ในเมืองแก้วลานเมืองแก้ว ด้านป่าเส กาย นะตุตรานครปวลเดียงรังนานแล้วกูเพียมนะนี่จางตาปาสานตัง นะเกิงลังตา ก อนนะให้ปวารปิจิตเลนจานา แล้วกูเพียม นี่จากที่ลองคำมาใส่เจ้า ให้มีตะเป้าต่างๆนานา มีต้นบามนาหัวปราณตาสี จามาลีมองมา เห็นอ่อนเต้นนาเต้นแล้วตายกันตายตายเต้นเต้นแล้วตายตายเต้นเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วตายละเปลี่ยนนัก ลายมังกรเตือลายลาม จางกามภาคแล้วหองสาว มาพุทธราชหอเหินบินเอ็นนา ลองเกียนแลนแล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 นยงเยือง มีดังหบนกหัตตาดีเนืองอ่อนลามบี น้องแก้มเท้าเปียงสีเขียวสี กินนา กินนาลอนมังกร วางเตือนก่อนป่าเตือนนาก่อนแล้วละมา สมกันมีอะไร อาลานแสนทางแต้มห่วมนาง และนาคี ผ่านที่แลต่างมา นา ตา พังนา โมเสื่อมนาเสียงมีทั้งหกอิทธิ อันผู้หญิงหัวอยู่เยี่ยมเยี่ยมมามีดังใจโจแก้มสีเยี่ยมเยี่ยมมาเยี่ยมแล้วตามนาเสยโก มาโก มาสี โอ ปลันมาบ่เศร้า มาใส่เจ้าเมียจอมใจมีทั้งหัวมาเมฆไหล เดือยละดาดเอื้อวันมา โยเนื้องน้องจวงจันหอมมาใส่เจ้า หอมทวนเอาป่าเสสายสุริยะดนตรี มีหลายแสนเสียงกองจางเกิดมี แก่เจ้าจอมเมียกว่าหันเนดัง เจ้าแม่นี้มาตายอยู่ใน กลางดงดอนป่าไม้ ป่ากูปีนี้ไว้ อยู่ตนเดียว ในใบเกี่ยวธรรมเดือน หาผู้มา มาเพื่อนพ้องพร้อมแล้วเทียนขอสองกูพี่ จากกอง เอาอันตาย สิ่งใด และจังใดจากว่าแม่นคนใด จังสิมาซอยกูพี่นี่พาไม่ ให้มันแต่เป็นหลวง ว่าโอ้ นอ จากว่าแม่นคนใด จังสิมาสู่หัว แม่มาตี กำปาคนใดเดนอ จังสิมาตักน้ำมาล้างหน้า เจ้า แม่ จากว่าแม่นคนใด จังสิมาเอาผมมาเกี่ยวนินนินขอนเก่าคนใด เดนอ จังสิมาตักน้ำมาล้างหน้า เจ้า แม่ จอมนาง แม่จอมนาง ตูมปีนี้ก็บอกอ้างว่าจังปาวังเจ้าไว้ เหนือกระดานดินดูเป่ากู ปีนี้ก็ขอโทษจากกมนาให้ เอาหัวเขาเส น้ำตาเหตุดังมือ จะให้หานางใด หากทางแทนทางภาคปีกบอยู่ปากปากนะพาคนแห่งแล้วว่าดังมือ นางแก้วผู้ปี นี่มาหมอยลามี ขันยิงมอยมอยมอยยิงมรณาตาย ขอพี่แล ต่างแหกแต้มนี่เมื่อนากูปีนี้ก็จะเป็นกำพาห่างมาอยู่ใต้ดอมผู้พี่จะความเหลืองแลแดดไม่พอวางหาลูกไม่มาสานกันว่าโกบีนี้ คิดทะนิ่งถึงนางน้อยนานใจพี่คำใจดมบ่ว่าแม่จอมใจเจรจากำพาพา ห่างไปไกล เมื่อใด แน่นอนพญาบุรมศรีตนสายนำดีพ้น พาหนลายโยธามาหา พี่น้อง เมื่อสู่ห้อง เมืองแก้วปาเส สายเศร้าปะไว้ ดอกเมืองเมียง การเป็นฝูงพี่น้องเขาก็จึงทำหาฝูงมุลงอามนะก็จึงมา ทำหอดนะไป นางยอดแก้วนะที่มาน้ำกะบ่ได้ ว่า ดัง กูปีนี้ก็ร้อนนะจังสิก้มหน้าให้ พ่อข้าวแล้ว เก้าว่า นะ นางตาย มาปานาง ตาย เจ้าสังสิมาตายข้าง กลางดงนะบ้องป่ามาที่เอ่ย ป่ากูพี่นี่เป็นกำพาที่นอนแรงกูบ่มีตั้งแต่กี่พี่ยังเหลียวเห็นน้ำนาภรรยาลูกน้อยอ่อนนาโอ้
ครับ
ยนอบัดนี้เห็นตั้งแต่บอนนะเจ้านี่พาลูกน้อย
มัทรีกัณฑ์ 12 เป็นพระโดยพระพุทธเจ้าวัดป่า
ห้อยดอกไม้อยู่ตามใต้ตะลิ่งสาบ
ครับลำดับต่อไปมัทรีกัณฑ์ที่ 3
นั่งมาตา
ขออาราธนานิมนต์
ยเสียเทียมมาความเดียวบ่ได้
พระพุทธเจ้า วัดหนอง ค้อ
สั่ง
เป็นผู้แสดงธรรม
ตายบ่ทันได้สักแต่ล่างข้าเขาหมิ่นกินหอมตายบ่พร้อมบ่โตไข่
กราบนิมนต์ ครับผม
ผู้ใดน้อ สิหูหอมมาแม่นไข่ตะบันในหันซองบ่เห็นหรือแม่นผีสั่งเสื้อสั้นใดมาเหตุบาปมาพนังบ่หอ หรือแม่นถูกปิดห่วงเมามัวเจ้าเบื่อสารพี่ก็เดียวเห็นน้อง นอนดินเจ้ามองมนนามาที่เอ้ยจักว่าเสือหัวพามนะที่นอนข้างใบแก่ดิน นะเจ้าสางสิมาตายสละงอตายสละงอง เอาหัวห้องไม่เป็นทอง ไม่เป็นทองมาที่เอ่ยสั่งสิมาตายสละงอตายสละงองเอาตีนต้องแม่กระได นะกันเป็นตีไว้แก้ว ที่ไล่สองเสียพี่สันนั้นสังว่าใครปากเบาคำมันต่อพี่ชาย นะเจ้าสางศิละปีนี้ไว้ ในเราแก่มูกวงสาบอ สังสิปาปีนี้ไว้ ในดวงแก่มูคางสนีบอสังสิปาปีไว้ไปกวงอยู่ผู้เดียว นะพี่ก็เลี้ยวไปใต้ ไปเหนือเห็นแต่ป่ามาที่เอ้ ยมีแต่ห้องงำไห้หาน้องอยู่บ่ไหว นะกันนั่งตายไปแล้ว กันนั่งตายไปแล้วบอกมิงอภัยที่แทนมาที่เอ้ยกันนั่งตายไปแล้ว กกแน่นไปสิเป่า สาลาเฮาไปสิอยู่เดนอ ไปสิเป็นกูเบา น้ำอ้ายมาคำแรงเจ้าผู้เป็นสีสอย นางคอยที่ใต้จากสาบอ สังสิภาคที่ใบให้กวงอยู่ผู้เดียว นายไฟเขียวก็บ่มีคนใส่ ไปสิมาตัดไม้รักษาก่อนนะเจ้าทอนฝนนะไปสิมาอุ่นน้ำสีลางเจ้าเหงือไข่ไปสิมาจมลามาที่นางแม่นลูกนางอาเดนอ ไปสิอุ้มไว้เจ้าดอยให้ดอกแม่นทางได้สินอนางเขาหามไปในปงปามนะหาผู้มาพาไม่เผาเจ้ากะบ่มี การที่ฟัง เสียเรือบ่มีเสียมาสิพูดคนนะว่าสิเผาแจมเจ้าไฟไหม้ยานบ่เห็นจักเป็นเว้นสั่งน้อง สิมาตายอยู่กลางเรา ขั้นเมื่อตายอยู่ในเมืองปูเจ้ายังสิได้เสพงั้นดอกเดลามนะจากสิได้พากันสร้าง พระเมมหลวงมาเป่ากาบอันนี้นะ มาตาย อยู่ในห้องห่วยไปที่เมียนกระดูกนาง นะ ไป มาสิมาเอาน้ำมาทุกคนท้า มาลางสวย นะแม่น้ำให้น้อ จังสิมาบ่มกวยจีบน้อย เว้นเขาแจกหานั่งมาตีตายย้อนเก็บย้อนไข่ ยังสิได้แต่งดอกไม้ปัวมาที่เอ้ ยตายย้อนเจ้าปวดหัว พี่ก็ยังสิได้บีบคัน นาพี่ก็หันใจสั่นนาน้ำนางสั่งบ่ อวย กันแม่นตายย้อนป่วยพี่ก็บ่ปันใด อันนี้นะนั่งมาตาย ย้อนปีนี้ให้ สองกุมารน้อยท่านไปบ่ได้บอกมาที่เอ๋ยพี่ก็คำเบิ่งเนื้อก็ยังอ่อนราคามือคือดังยังเป็นคนที่ตื่นมาได้จ่าเว้า นะสีสนางกะบ่เศร้า ผิวพรรณนางบ่เหลือง ลาสีสันวันนายังบ่เหลืองลาเศร้า ทรงคือเจ้าดังบ่ตาย นะนางมาที่ตายเสด็จไปหอดกองแทนนะบ่เห็นแน่น้ำหอยให้ขึ้นมา เจ้าสา ก่อน นะนางมาที่ตายเสด็จไปหอดกองฟ้า กันบ่เห็นหน้าอายให้โง่กองแม่นเต่าคืนดอกนี้ลาม นะนางมาที่ตายโลดบ่มีผู้ใดให้ มาเอาเสียงจากกะจันตายบ่ทันได้สาสวยล่างไปสิให้ความกะลุง นี่เป็นดงดอนไม้ บ่สมควรดอกพี่วามนะเฮบมาเมื่อสืบต่างนครกว้างแห่งหา แดดอ่อน นะขอให้สายสมรลาให้ขึ้นมา เจ้าตา ก่อนนะให้นางคืนมาเลี้ยงกันหาสาลีให้มันใหญ่ก่อนดื้อ ให้มันใหญ่ ต่อลุงให้มันสูงพอป่ามาที่ลามนะจังคอย ตาย โอ้ย ตาย สมอ โอ้ ย โอ้ยแรง ลา